บรรยากาศสวยงามเลยครับเนี่ยครับ บึงถนนนะครับเลาะคลอง แล้วก็มีสวนนะครับเนี่ย สวนก็จะมีมะม่วงนะครับเนี่ย พาไปดู นะฮะ สวนผสมครับ นะมีมะนาว ครับ อันนี้คือละมุดนะครับนะนอกจากนั้นก็ ยังมีต้นเงาะนะครับที่เอามาทดลองปลูกนะครับก็กำลังออกลูกเนี่ยจะพาไปชมกันนะครับ เนี่ยให้ดูบรรยากาศโดยรวมกันครับ มีหลากหลายนะฮะ นะมีขนุนด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูขนุนนะครับ กำลังออกลูกเลยล่ะนะครับอันนี้มะม่วงน้ำมดออกไม้นะครับเนี่ย คือต้นอาจจะไม่เกลี้ยงเกลามากนะเพราะปลูกโดยธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีนะครับดังนั้นก็เรียกว่า รับประทานไปปลอดภัยแน่นอน อันนี้ละมุดนะครับเนี่ยฮะ ก็ลูกอาจจะไม่สะอาดมากนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้สารอะไรนะปลูกโดยธรรมชาติ นะครับเน้นความปลอดภัยนะกินแล้วก็ ปลอดภัยต่อสุขภาพก็โอเคละนะครับโอ้อันนี้ก็ขนุน นะครับเป็นสวนผสมนะฮะก็จะมีพืช ผลไม้หลากหลายเยอะแยะเลยนะครับก็ปลูกไว้สำหรับรับประทานเองนะครับ นี่ครับ นี่มะม่วงนะครับ นี่ขนุน โอ้นี่ขนุนลูกเบ้อเร่อเลย นะครับ อันนี้ขนุนในสวนนะครับนี่ พามาอัปเดตขนุนอันนี้ลูกใหญ่ นี่ครับลูกเบ้อเร่อเลย นะครับ ต้นนี้ก็มีหลายลูกอยู่กำลังออกอยู่โอ้อันนี้ลูกใหญ่นี่ครับขนุน นี่ครับ เนี่ย ครับขนุน ตอนนี้อยู่ 4-5 ลูกนะครับโอ้อันนี้ทานได้แล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวโอ้ลูกเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย ครับ โอ้ลูกใหญ่มาก ครับลูกนี้หลายโลอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นส้มโอนะครับเนี่ยฮะกำลังออกลูกเลย นะครับ เนี่ย ดูลูกส้มโอใหญ่มากเพิ่งออกนะครับ เนี่ยคือส้มโอ นี่ครับ ส้มโอ อันนี้คือเงาะนี่กำลังออกสวนผสม นะครับนี่คือเงาะต้นเงาะ ปลูกไว้หนึ่งต้น นะครับ นี่คือดอกเงาะ นี่คือต้นเงาะนะครับ เนี่ย อันนี้สภาพอาจจะไม่สมบูรณ์มากเพราะอากาศมันค่อนข้างร้อนแต่ก็โอเค ออกลูกแล้ว อันนี้คือกล้วยน้ำว้านะครับ กำลังออกลูกเลย เป็นส่วนผสมนะครับก็มีพืชหลากหลาย นะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับมาแล้วครับขอบคุณมากครับ